อ่ะ ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวีตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้า47ของเรา ความร้อนก็ไม่ขึ้นนะครับ ความร้อนก็ถือว่าเป็นปกติหรือว่ามัน ระบายออกรูนี้หรือเปล่า เพราะการ์ดด้านข้างผมไม่ได้ใส่มานะครับปกติทำงาน ผมใส่นะแต่นี้เอารถมาเช็คเอารถมาลองก็เลยไม่ได้ใส่ อาจมีส่วน ต้องลองดูอีก ฤดูกาลหน้า ต้องลองดู ใน งานหน้านะครับ ถ้ามีงานนะ ต้องรอดู เพราะผมว่าสายพานมันก็หย่อนๆอยู่แต่ก็ไม่ตึงนะถ้าความร้อนมันไม่ขึ้น ก็ถือว่ามันเอาอยู่อยู่ ตึงมากก็ไม่ดีนะครับ สายพานมันหมดสภาพไว ก็ รูปทรงก็จะประมาณนี้ท่อก็จะเอียงๆหน่อยเพราะ โอ้ไม่ได้ดัดครับ ไม่ได้ดัด ยัดใส่เอามาเลย ก็ แถวนี้ก็จะ พอดูดี พอดูได้ ปีที่แล้วแกไถไว้ยังไงก็ไม่รู้ ไถ อันนี้ตรงนี้ก็ นูนตรงนี้ต่ำนะครับอันนี้ผมปั้นขึ้นอีก ตรงนี้นูนตรงนี้ต่ำแล้วก็นูนแล้วก็ต่ำนะครับ มาปีนี้ผมเลยแก้ได้แค่นี้นะ ฝั่งนี้ นี่ แถวนี้นี่นูนมากอันนี้แก้นะครับ ตรงนี้ก็ต่ำมากอ่ะอันนี้แก้ไปให้มันต่ำอยู่ช่วงนี้เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยเกี่ยมันลงมาอีกนะฮะ ฝั่งนู้นก็อยากต่ำๆอันนี้ก็แต่ง ไล่มาทางขึ้นนะ ฝั่งนี่รกครับ ตอนแรกว่าจะเผาไม่กล้าเผาครับกลัวมัน ปลิวเข้าสวนยางเขาเรียบร้อยหมดทั้งสวนยางเลย ก็ สำหรับ ผาน การตั้งผานชุดนี้ก็รู้สึกว่ายัง เป๋ๆอยู่นิดหน่อยเพราะกินหน้าเยอะ กินหน้าเยอะ ต้องเชิดหน้าขึ้นอีก หรือว่าต้องลองเปลี่ยนรูสลักตัวนี้ป่ะเอาขึ้นรูบนครับ ฝั่งโน้นเอาไว้รูกลางหรือว่ายังไงครับ ใครที่มีความรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เพราะผานผมมันเสียศูนย์ นี่มันแตกนะครับ ตรงนี้แตก ตรงนี้ก็ แตกนะครับจีกออกเลย นี่ครับตรงนี้ จีกออกอันนี้ เชื่อมดามไว้นะครับดาม เน้นใช้งานครับไม่เน้นสวยขอแค่มันอยู่ ขอแค่อยู่ใช้งานได้ไม่แตกไม่ร้าวชุดนี้ก็งอนะครับนี่ ชุดนี้เบี้ยวงอ นี่ ผานมันหนักครับ ผานมันหนักพอผานมันหนักแล้วผมเอาไป เอาจอมปลวกลง มันก็ต้องถอยเกาะถอยเกาะถอยเกาะมันเลยเสียศูนย์ครับมันจีก ผานรุ่นนี้ถามว่าดีไหมสำหรับผมผมว่ามันดีนะผมว่าชอบเลยมันเป็น เขาตีตาเป็นผานไถอัจฉริยะนี่เริ่มผานไถอัจฉริยะลอกหมดแล้วครับ สีก็จางๆนะ ก็ไม่เชิงว่าลอกหมดนะจางๆอยู่ โครงผาน ตัวนี้เป็นโครงผานตัวที่สองนะครับชุดแรกของมันมากับใบผานน่ะ มันก็ร้าวช่วงนี้อ่ะ ก็ให้เขาเอาก็ตีเทิร์นครับช่วงนั้นยังอยู่ในประกันก็ตีเทิร์นกลับไปก็กลับมา ไม่รู้ว่าเขาตีเทิร์นกลับไป หรือว่ามันมีคน หรือว่ามันมีไอ้ยังไงอะไอ้คนที่ออกไปก่อนแล้วมันตีเทิร์นกลับมานะครับอันนี้เขาก็เสริมด้ามนี้มาให้ ตอนแรกมันไม่มีนะครับ ชุดมากับใบ ชุดแรกเลยมันมากับใบอ่ะมันไม่มีมันมีแค่ ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวเดียวครับ แต่ตีเทิร์นกลับมามันได้ตัวนี้มาด้วยก็ไม่รู้ว่า มันมีโครงผานเดิม ที่คนอื่นเขาเอาไปตีเทิร์นมาก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะเขาทำมาใหม่ก็ต้องเก็บสีเก็บอะไรมาใหม่นะครับ ก็โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวกลับ ไปต้องไปประกอบ ฝาข้างมันเข้ากลับคืนก่อนนะครับ ก็โอเคเจอกันคลิปหน้าครับขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับขอสวัสดีครับ